มันออกแล้วนะ แต่เขาไม่ออกนะครับ เพราะว่าเขาขิงนะ เขายังจะชวนผมไปบวกอยู่นะ <laughs> ทีนี้มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เขามองซ้ายมองขวานะครับ มีเสียงขึ้นเล็กน้อยนะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ แต่ไม่ออกนะ <laughs> 8 นาทีอ่ะเธอ เช็คก่อนว่ามันทิ้งอะไรไว้นะ โอ้ศพเกลื่อนนะครับ จุดออกอยู่ใกล้ๆนะ จุดออกอยู่แค่ห้องข้างๆนี่เองนะ แต่เขาไม่ยอมนะ เขาจะเอาให้ได้นะครับ คนคนนี้นะ เราก็มาตามติดชีวิตเขาดูนะครับ เสียงขึ้นในชั้นเดียวกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ที่หลบมันก็เยอะเหลือเกินนะครับ แหม บางครั้งหัวมันก็เนียนกับพวกโต๊ะพวกอะไรนี่นะ หาไม่เจอนะ นี่เสียงขึ้นละ เขาก็สะบัดดูนะครับ นี่เช็คก่อน เช็คศพก่อนนะครับ มีเจ้าที่อยู่หรือเปล่านะ แต่เจ้าที่เขาเอาศพไปแล้วนะครับ <laughs> เอากระสุนไปหมดแล้วนะ เหลือแค่เขานะครับ เราก็ไม่ยอมนะ มีความพยายามจะเอาให้ได้นะครับ อีก 6 นาทีนะ เปิดประตูแอดตุ่มไม่นะ ไม่ <laughs> เสี่ยงเหลือเกินนะครับ นี่ เดี๋ยวเขาจะเอาให้ได้นะ แล้วก็มีความเป็น professional นะ โดยการเล่นแบบนิ่งๆนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ นี่เช็คก่อนนะครับ ทะลุพุ่มไม้ไหมนะ ไม่ทะลุนะ ชั้นล่างมีไหม ไม่มีนะครับ โอ้ ไอเทมตกเต็มเลยนะครับแถวนี้นะ มาครับ พร้อมกับปืนคู่ใจนะ ปืนอะไรเนี่ย M4 นะ น่าจะ M4 นะ คนละสายกับเราไง ผมมันลูกซองไง <laughs> นี่ M4 นะ เอามา อยู่ไหน จะออกให้ได้อะ จะออกอีกฝั่งหนึ่งให้ได้อะ ใจคนมันได้อะ นี่เสียงยังอยู่นะ ฝั่งนู้นก็ไม่รู้เป็นคนหรือบอทนะ ใช่ไหมนี่ เอ้ย เสียงขึ้นทางลิฟต์ด้วย ลิฟต์ใช่ไหม น่าจะลิฟต์แหละตรงนี้นะครับ อ้อมมายันลิฟต์เลยอะ <laughs> คือจะเอากันให้ได้อะ นี่ เสียงอยู่ชั้นเดียวกันนะครับตอนนี้ ผมว่าไปยิง ไม่มีเว้ย อยู่ไหน วนอยู่ในห้องนี้นะครับ นะ อยู่ไหนเอ่ยนะ จะออกหรือเปล่า เช็ค เช็ค ไม่มี ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไม่มีนะครับ นี่การเล่นนะ ดูไว้แล้วก็เป็นเทคนิคได้นะครับ นี่เล่นเนียบมาก อยู่ชั้นล่างแล้วครับตอนนี้นะ อยู่ชั้นล่างแล้ววิ่งแล้วด้วยนะ เฮ้ย แต่ทำไมเสียงขึ้นชั้นเดียวกันอีกแล้ว บันไดปะเนี่ย เสียวเหมือนกันนะ เสียวเหมือนกัน <laughs> เสียวเหมือนกันเอาดิ เราเล่นไม่เก่งหรอกครับแต่เราดูคนอื่นเล่นแล้วเราวิพากษ์วิจารณ์เก่ง <laughs> เอ้ยเสียงอยู่ชั้นล่างนะเหมือนมันชี้ลงชั้นล่างเมื่อกี้ จะ ไอ้ตรงนี้นี่หลบดีนะไอ้เคาน์เตอร์ตรงแสงขึ้นเนี่ย บางครั้งแสงมันลงมาเรามองไม่เห็นหัวนะครับ นอนนอนสักทีโอ้ยมีศพตรงนี้ตรงบันไดนะครับมันจะออกข้างหลังหรือเปล่านะ เหลือ4นาทีนะครับ4นาทีนี้พลิกชีวิตเลยนะครับเนี่ย 80,000 ครับเล่นด่านนี้ต้องลงเงิน 80,000 นะ <laughs> อย่างต่ำก็ต้องให้กลับ100,000 ขี้เหร่ขี้เหร่ก็กลับเท่าทุนนะ 80,000 นั้นเล่นตามใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้กลับเลยนี่ก็ยุ่ง แต่เสียงมันอยู่ในระดับเดียวกันนะ มันก็เนียนๆนะบางครั้งมันเนียนนะตัวละครทุกวันนี้มันทำแบบไอตัวชุดอะไรนะชุดสีน้ำตาลเหลืองอ่ะตัวนั้นก็เนียนนะเนี่ยยิ่งมาหลบกับพวกกล่องเกิ่งอะไรพวกเนี้ย บริเคดน้ำตาลทรายเนี่ยโอ้โห จุ้งเลยฝั่งนู้นมีไหมไอ้จะเฮ้ย เสียเฮ้ยมีปลาควันมีปลาควันเว้ยมีลุ้นเว้ย จะได้คิวไหม ของไม่สนครับสนคิวครับนี่เช็คก่อนเช็ค แหมระเบิดมีไหมระเบิดอะเราอะ ไม่น่าจะมีระเบิดนะเนี่ยดูแล้ว โอ้ย เนี่ยผมชอบนะโทษท่านที่ผมชอบนะเพราะว่าผมเล่นลูกซองแล้วมันแบบบู๊ดี อันแน่มันออกมาหรือยัง หรือมันจะมาลิฟต์โอ้เสียงมันก็ หลอนๆเราเหมือนกันนะเนี่ยอีก2นาทีครับนะ ต้องออกภายใน20วินะครับ เอ้ยมันนับ20ใช่ไหมมันต้องออกประมาณ30นะครับห้าม ไม่น่าจะต่ำกว่า20 22 21 22นะครับ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หาก่อนนะครับคนดื้อนะครับคนดื้อไม่ยอมออกนะ <laughs> เอ้ยเจ็บโอเห็นหัวไหมไม่เห็นนะครับ มีคนดื้อ1อัตราครับกำลังหาเหยื่ออยู่โอ้โห เหมือนจะอยู่ตรงบันไดครับกำลังเก็บของอยู่หรือเปล่า วนกันไปวนกันมานะครับ หูฟังดีหรือเปล่าเสียงไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้จะวิ่งวิ่งเช็คก่อน ฟึบนี่เช็คเช็คนี่ อยู่ไหนวะอยู่ห้องกลางอยู่ชั้นล่างอยู่ตรงกลาง อยู่ไหนอีก1นาทีกูจะต้องเอาให้มึงให้ได้อยู่ไหน ที่ไหนวิ่งไปวิ่งมาแม่งเจอบอท เอาไง จะเอาให้ได้อะคนอะนี่เสียงอยู่ข้างล่างนะบอทนะครับ เป็นเสียงบอทนั่นเองนะครับเฉลยแล้วนะครับ สรุปคนมันก็ไปแล้วนะตั้งแต่ปาสโมกนะครับนี่เขาก็มาวิ่งออกทางเดิมครับนะฟันกระจกเฟี้ยงโดดลงไปขาหัก กูเล็งก่อนกูเล็งก่อน กูจะช่องไหนดีเอา1 นาทีครับ1 นาที จะโอ้ยเจ็บขาเอื้อโอ้โหนั่นไงว่าแล้วเลือดเยอะนะครับ20 วินะครับเนี่ยต้องออก ต้องพยายามออกให้ได้ก่อน20 วินะครับนี่ เขาก็หาไม่เจอนะ นี่เขาต้องพยายามออกนะครับ เขาไม่ดูข้างบนเลยนะตรงที่เขามานะอาจจะโดนมาตุยตูดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ เสียงมันขึ้นข้างบนอีกแล้วขอบคุณ <laughs>